สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่า กับน้องสาวหล่าพ่อแม่พี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ฮ้านหลังสีเขียวพี่น้อง เอาเล่เข้ามาลูกค้า เล่เข้ามา เล่เข้ามา นี่ของซื้อของขาย อันนี้มีแต่ของขายของซื้อพี่น้องเอ้ย เล่เข้ามาเด้อลูกค้า เบิ่งลุงกีพี่น้อง ลุงกีเพิ่นสิต้มปลา เดี๋ยวออกไปเบิ่งทางนอกเนาะ นี่พี่น้อง ลุงกีเพิ่นสิต้มปลา
ต้มยำปลา
ต้มยำ
ซาบะ
ปลาซาบะบ่ลุง ต้มยำปลาซาบะพี่น้อง
ปลาซาบะ ปลาซาดีน
มันอันเดียวกันบ่
บ่ ปลาซาดีนนี่ที่เขาเฮ็ดปลากระป๋องนั่นเลย มันเนื้อคือกัน
เออ อันนี้นะปลาซาบะ ต้มยำปลาซาบะพี่น้อง จึงตระกูลเดียวกับปลาซาดีนซะเนาะ
แม่น
ตระกูลเดียวกันพี่น้อง
เนื้อมันคล้ายพวกปลาทูแต่นี่
โดย นี่พี่น้อง โตปลา ปลาซาบะ ตัดเป็นชิ้นๆแล้ว พร้อมต้มยำ อาหารเช้าเฮามื้อนี้พี่น้อง ต้มยำปลาซาบะ ยังบ่ทันได้ย้ายอันเตาเข้าใน มื้อแลงก็สิย้ายเข้าแล้วแหละ ครัวเฮาก็แล้วแล้ว เอาไว้ในนอกนี่แดดแดด ถ้วยก็แตกจนสิหมด หม้อเดือดคักขนาดพี่น้องเอ้ย ฟดอวกๆเลย โต เห็นแต่หม้อเดือดนี่ก็รับรองแซ่บเลยพี่น้องนี่ โต แบบว่าเอาปลาขึ้นลงไปนี่แบบว่าสุกเลยนะ เอาปลาลงไปบ่พอนาทีนี่แม่นว่าเปื่อยแล้วนะปลานี่ โดย ปลาก็สุกไวอีก แถมน้ำก็เดือดแฮง เครื่องที่ลุงเพิ่นเอาลงไปก็มีหอมแขกพี่น้อง มีมะขามเปียก มีใบมะกรูด มีหัวสิงไค ตะไคร้เนาะ อันแดงๆนี่หยังลุง น้ำมันเป็นแดงๆ
ใส่
พริกแกงบ่
บ่ คนอร์ต้มยำ
คนอร์ต้มยำพี่น้อง เขยหล่าก็ว่าพริกแกงมันคือสีแดงๆ นี่เอาปลาลงไปเลย ตัดต่อนใหญ่ๆเลยเนาะ
ปลาซาบะ
ต่อนใหญ่ๆ
เนื้อมันคล้ายๆพวกปลาทูแต่ว่าเนื้อมันสิหลายกว่า
มันเนื้อแน่นเนาะ
เนื้อมันนี่แบบนี้
เนื้อแน่นเนื้อหลายพี่น้อง แบบว่าต่อนเดียวสองต่อนนี่อิ่มแล้วนะ
แต่ว่าแถวเฮาก็บ่มีขายเด้อปลาเนี่ย
หายากเนาะ
บ่มี
แถวปากซองนี่ก็บ่ค่อยมีบ่ลุง
บ่มี บ่เห็น
เออ บ่มีพี่น้อง มีแต่อยู่สวรรค์
สวรรค์
อันนี้เฮาก็ซื้อมาแต่อยู่สวรรค์นี่ เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ฝีมือลุงกีอีกแล้วมื้อนี้ แซ่บๆแน่นอนพี่น้อง อาหารเช้าเฮา ต้มปลา กินกับข้าวจ้าว อันต้มยำปลาซาบะ บ่แม่นต้มปลาพี่น้องเอ้ย ต้มยำ
ถ้าต้มมัน ต้มบ้านเฮา
เออ คันต้มปลาน่ะใส่ปลาแดก ต้มบ้านเฮา อันนี้ต้มยำปลาซาบะ ปลาทะเล
จ้า ถูจ้าเด้อ
ถูจ้าแล้วแม
จ้าเด้อ
เติ้น สองสามมื้อนี่เพิ่นบ่อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้ อารมณ์บ่ดี พริกแดงลงไป ส่ำทุบเอาบ่ลุง พริกก็ได้ พอแต่ให้มันแตกเนาะ พอแต่ให้มันแตกพี่น้องนะ ลูกค้าเข้าฮ้านพี่น้อง เวลารถมาขี้ฝุ่นก็สิอู้เข้ามาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ โพดว่าขี้ฝุ่น อู้เข้ามาเต็มเลย โธ่ โอ้ย เต็มฮ้าน บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ทางหน้าก็ผังหลักฮั้วพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วเนาะ เหล็กเฮานี่ก็ยังกองอยู่ ยังบ่ทันได้เฮ็ด ป๊าด อ้ายบี้
น้อยสินอนเลย
เต้นน้อยเฮ็ดหยัง
อ้าว สบายดี
กินข้าวกับหยังอ้ายบี้ อ้ายบี้คือบำรุงแท้
บ่นอนดอก มีอ้ายเล่น
บำรุงอีหลี กินข้าวกับต้มไข่ พื้นปานหยังที่แท้สิหลับเลย
อ้ายกันอ้ายนะ ยิ้มไป ขึ้นเทิงก็ขึ้น
นอนมื้อละเทื่อ
นอนมื้อละเทื่อ คันก็ยอมแล้วเลย
คันส่ำอ้ายไคเด้เนาะ
เออ มาเบิ่งย่อยใส่ข้าวไปปุ๊บปุ๊บ
อ้ายนี่บ่ได้นอนเว็นเลย
แดดแฮง
ฮ้อนแต่เช้าอีหลีมื้อนี้ ขนาดตอนนี้ยังฮ้อน
กำลังคิดก่อน ไปซื้อรถมาทำเน็ตเนาะ มันอยู่เพื่อมันเล่นดี
จักแหละ ไปซื้อก็ไปซื้อแล้วมัน
เห็นบ่เล่นของร้านเลยดิ ไปสิขอนำวายุมาเล่น
บ่เฮ้ยมันบ่เล่นพอปานใดดอก แต่ว่าไก่เดะมันก็มีมันบ่เล่น
บ่เล่นแล้วมันบ่ได้อยู่เฮือน
อันนี้แต่ไป
มันอยู่เฮือนมันก็เล่น ลงมานั่งลุมจิลูก อ้ายปฏิป่าจังได๋ เพ่งขาออกอีก เอามา
เอามา เอามา ให้อ้ายเล่นแหน่ เติ้นหวงของป้าลุง <laughs> โอ้ คันบ่มีคนเล่นบ่ได้อยากเล่นเด้อ คันมีคนมาเล่นแล้วโอ้ยอิหยังก็อยากเล่น
ยูอ้ายออก
อย่าเลียเด้อเติ้นเอ้ย ที่แต่ตาสิหลับแล้วลูกข้อย อ้ายมาประวัติ คึกคื้นกว่าเก่า
เออพอประกันอันนี้เอาประตูนะ
อย่าดื้ออย่าดื้ออ้ายว่า โอ้ อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี